สวัสดีค่ะ แม่ดาจะมาทำเมนูเช้านี้นะคะ นึ่งผัก นึ่งผัก นึ่งฟักทองเสร็จแล้วนะ อันนี้ เราก็จะมาปิ้งย่างนะคะ ตอนนี้ นี่ ปิ้งไก่ซื้อมาจากตลาด เอามาอุ่น แล้วก็ แล้วก็ มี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  มีแหนมหมูนะ ตอนแรกว่าจะว่าจะปิ้งหมูแหละ แต่ว่ามัน มันแข็ง มันแข็งก็เลย เห็นแหนมหมูอยู่ในตู้เย็น เอาออกมันควัน ก็เลยจะเอามาปิ้ง โอ้ย โอ้ย ทำไว้แต่หึงแล้ว ต้องเบนๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สุก ถ้ามันเป็นก้อนหนาๆมันจะไม่สุกนะ เออ มันต้องเสียบพริกเข้าไปด้วยนะ เอฟ ซี นะ มีกระเทียมแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ไก่ทอด นี่ไก่ทอด เราไม่ต้องอุ่นน้ำมัน เราเอามาปิ้งแบบนี้แหละ อันนี้ก็คือตับ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะ กระเทียม กระเทียม อ้าว กระเทียมหล่นไปตั้งเยอะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวไปเก็บพริก แม่จะทำแบบนี้ แล้วก็ใส่พริกเข้าไป เนี่ย เพราะว่าอันนี้มันเป็นอัน เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรนะ มันเป็นแหนมป่ะ ที่มันเปรี้ยวๆนะ อ้าว เสียบไม่หมด อืม ใส่พริกเข้าไป เนี่ย ใส่มะเขือเทศเข้าไป โอ้มะเขือเทศคือไงแท้ นี่ เราก็ได้แล้วนะ เอฟ ซี พริกอันนี้ไม้เสียบเราไม่พอเลย ไม้เสียบเราไม่พอเลย พริกเขียวใส่ แล้วก็จะมีกระเทียม ไม่เอาไม่เอาไม่ดื้อไม่ซน อาหารแม่ก็ให้กินแล้วนะอย่าดื้ออย่าซนนะหนูนะ พูดรู้เรื่องนะ ต้องพูดรู้เรื่องนะ อุ๊ยเสียดายเราไม่มีไม้เนาะถ้าเรามีไม้นะหลายๆไม้ ไม่เอานะลูกนะ ใส่พริกเขียวลงไป ถ้าเราไม่อยากใส่พริกแดง มะเขือเทศลงไป แล้วก็ เออนี่ได้แล้วนะ โอ้ได้แค่สองไม้เอง นอกนี้ก็ไม่มีไม้เลย ไม่มีไม้เราก็ทำแบบนี้เอาไม่เอาลูกไม่เอา เอออย่าดื้ออย่าซนสิ โอ้หอมแล้วหอมแล้ว หอมแล้วหอมแล้ว มานี่ ไหน เออ มากิน ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน โอ้มะเขือเทศของเรา พริก ไม่มีไม้เสียบเลย เอากินเร็วๆเอา กินเข้าไป ไหนดูซิว่ามันอร่อยไหม อืมมันก็อร่อยอยู่นะ อร่อยอร่อยไข่ปลา ไข่ปลา ไข่ปลาอะไรเนาะ หอมน่ากินเลยแหละ นี่ก็ปิ้งตับ ตับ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 นะ ตับตับซื้อมาจากตลาด ฮะ ไฟเรามันอ่อนแรงแล้วเนาะอืมแล้วเราก็ นี่ปิดไว้แบบนี้เลยนะ เอฟ ซี ความร้อนมันก็จะไม่ไปไหนนะความร้อนมันก็จะขึ้นมาแล้วมันก็จะแห้งเลยนะ มันก็จะสุก เมนูปิ้งย่างกับนึ่งผักนะคะมีผักชะอมมีมะเขือนะคะมีดอกแค นี่ยอดมะระนี่ผักอันนี้ก็ฟักทองดอกแคมะเขือนะคะกินเมนูเช้านี้ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ไออุ่นขึ้นแล้ว แม่ดาจะพา เอฟ ซี มาพัฒนาหลังห้องน้ำนะคะเพราะว่ามันมีใบกล้วยแห้งเนาะเวลาเราจะใช้ใบใช้สอยใบตองมันจะได้ง่ายคืออันนี้มัน มันไม่โตแล้วเนาะมันแก่แล้ว เออแม่ดาจะได้พัฒนาให้น่ากลัวนะหลังห้องน้ำเวลาเรามาเข้าห้องน้ำกลางค่ำกลางคืน พัฒนาแล้วก็เวลาเราจะใช้สอยใบตองนะ ไข่แดงเออ อันนี้คือมันไม่มีลูกแล้วนะ เอฟ ซี นะ แต่ว่าเล่นกับกล้วยนะไม่กล้วยนะ เอฟ ซี เสื้อผ้าของเราจะดำหมดนะ เพราะว่ายางกล้วย ซักไม่ออกด้วยนะโอ้เห็น เอฟ ซี บอก เห็น เอฟ ซี บอกหลายรอบแล้วว่า ใบกล้วยแห้งเอาออกน้อย ก็เลยจะเอาออก ใบกล้วยแห้งออกก่อนนะ แล้วก็เราก็จะค่อยๆทยอยเผาเนาะ ค่อยๆทยอยเผา แดงเออแดง แดงจ้า แดงจ้า ไอ้แดงมันมา มันชอบมาแย่งอาหารน้องแมว โอ้ทีนี้ก็สวยแล้ว เอฟซีมองมา ก็สวย ใบตองกล้วยนี้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะ เย็บพานบายสีนะ กล้วยตานี กล้วยตานีนี่เย็บพานบายสีนะ เอฟ ซี ใบของมันนะ แล้วหัวปีมันน่าอร่อยมากเลยนะ อีกหน่อยก็จะได้กินแกงหัวปีแล้วกำลังออกลูก เออ เมื่อวานนี้ก็พัฒนาส่วนด้านใน พัฒนาส่วนด้านในเมื่อวานนี้ วันนี้ก็พัฒนาส่วนด้านนอกก่อน แต่ว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าซักผ้าไปด้วย เออ โอ้ยสวยแล้วนี่ กล้วยแล้วนี่โอ้ยห่อข้าวต้มขนม ขี่ตะเวนสายแล้ว นี่นะคะกล้วยอันนี้เขาใช้สำหรับตำเนาะ ถ้ากินสุกนะ มันมันที่เพลงเขาร้องว่ากล้วยตานีตาหวีเหี่ยว หิ้วหวีไปหิ้วหวีมานะ มันเหี่ยวจริงๆนะเห็นไหมมันไม่ มันไม่ตึง นู่นพระอาทิตย์ สายแล้วนะพี่น้อง โอ้ย แสงอาทิตย์เจิดจ้า มาดูเมนูปิ้งย่างของเราเป็นอย่างไร โอ้ย เปิดดู โอ้โห หอมหอมหอม คือไม่ได้เอาหม้อไปบังไว้นี่ คือไม่ให้ไฟมันไปทางอื่นนะ มันจะได้สุกนี่หอมน่ากิน โอ้ยมื้อนี้สงสัยจะได้กินข้าวเช้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแล้วหอมแล้วหิวแล้วนี่ มื้อนี้จะได้กินข้าวเช้าก่อน เห็นแล้วหิวแล้วหอมแล้ว ว้าย น่ากินจังเลย อ้าสุดยอดสุดยอด น้ำล้างมือเราก็มี ป้าดได้บรรยากาศแท้ๆ ได้บรรยากาศแท้ๆเลย บาร์บีคิวของเรา พริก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  นี่คือหอมนะ เอฟ ซี สุดยอดเลยนะ สุดยอดของความเผ็ด ว้าย อันนี้จะเป็น นึ่งมะเขือ โอ้โหเผ็ดมากเลย แต่มะเขือเทศก็จะกินไม่ได้เพราะว่ามันร้อน อืมร้อนมาก กินไม่ได้มะเขือเทศ อันนี้พริก บาร์บีคิว แล้วก็หอม หอมมาจากสวนแล้วนะเนี่ย หอมก็เด็ดจากสวน บาร์บีคิวเรา อืม อร่อยมาก อืมมะเขือเทศ เห็นแล้วอยากด้วยนะ อืม อืมมันร้อน เราต้องมีผ้าเนาะต้องมีผ้ามาเช็ด อืม บาร์บีคิวน่ากินมากเลย อันนี้คือผัก ผักนึ่ง มันก็คือผักมะระ ทำปุ๋ย อืมจะได้ อันนี้ยอดมะตูมซาอุนะ เดี๋ยวเรากินบาร์บีคิวกัน อันนี้พริก ใบมะตูมซาอุ มะเขือ แล้วมะเขือตอแหลเราอยู่ไหน อืม มาเดียวก็อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว เอฟ ซี เอ้ย บาร์บีคิวของเรา ยอดมะระ นึ่งเป็นเครือ พริก อิ่มแล้ว เอฟ ซี นึ่งผักนึ่งฟักทอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ เอฟ ซี ปิ้งตับก็อร่อย ร้อนๆจากเตา